ฮัลโหล สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับหลานสองคนอีกแล้ว กับภารกิจ นี่เนาะ นี่มื้อนี้ก็มีของมาส่ง เป็นคำเรียกร้องของหลาน นี่ ของหลานคนนี้ ว่าอยากให้ลองกินมาม่าเส้นสีดำเบิ่งเนาะ แล้วก็สั่งนี่ก็ได้ เฮาก็ได้สั่งมาแล้ว ของก็มาส่งแล้วนี่ เห็นบ่
โอเค
นี่ของมาส่งแล้ว นี่ มันเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก มาม่ามาเลเซีย
แม่นแล้ว
มันเป็นมาม่ามาเลเซียที่เผ็ดที่สุดในโลกเนาะ อันนี้เห็นบ่ นี่ ที่เฮาสั่งมา สั่งมาสี่กล่อง สั่งมาสี่กล่อง กล่องหนึ่งมันจะตกประมาณ 50 บาท กล่องละ 50 บาท นี่หมดนี่ 200 บาท นี่ 200 บาทนะ นี่ เห็นบ่ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่
กล่องโคตรเล็กแต่ใส่ไปสี่อันนี้
แต่ว่าสั่งมาสิได้ด้นนิดนึงเนาะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ จะสิมาฮอด ขนาดส่งมาจากเมืองไทยเด้นี่ เห็นบ่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้
พี่พลอยมากวนอีกแล้ว
เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิไปต้มเส้นมันก่อนเนาะ แล้วไปเฮ็ดลวกเส้นมันก่อนเลย ไป
ไปพี่น้อง
นี่หลังจากที่เฮาต้มมาแล้วเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นบ่ เส้นมันก็สิสีดำๆ เด้นี่
แล้วก็มีแขกรับเชิญ
นี่ เส้นมันสิเป็นสีดำแล้วก็อย่ามันเผ็ดแฮงเนาะ เฮาก็สิใส่หมูยอลงไปนำ <laughs> เพราะว่าเห็นเขาว่ามันเผ็ดแฮงแหม นี่ แล้วก็เพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือ น้องพลอยแสนสวยประจำคุ้ม เพราะว่ามีอยู่คนเดียว <laughs> นี่ อันนี้น้ำมันจะเป็นจังซี่ ฮะ แกะ
ตายแน่ ตายแน่ตายแน่
น้ำมัน เห็นบ่
สองอันเลย
เอา บ่ได้เอามีดมา
ขอน้ำเด้อ
ไหน
กินนำกันเด้อ
นี่ได้อยู่ เออ คือมันเป็นแต่แสบแฮงกว่าเก่าอีก
ใส่สีขยะ
พอ พอ
ใส่ในถ้วยนี่เลย
ใส่ในถ้วยมันน่ะ
วัด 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 วัด
กินน้ำจิ้ม มันเผ็ดแฮง เอ๊ะ มันแสบแฮง
กูเตรียมกินเลย
โอ้ มันแสบแฮง
เอ้า
โอ้ บ่ต้องเอาน่ะ
นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน โอ้ เสียงฟ้า ฝนมันตกนี่เนี่ย ทางนึงเนี่ย
ที่มันเผ็ดจริง ได้กินกันหูแล้วว่า
นี่
ก็เสือเปื่อน เราจะไปหยกโซยุ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตั้ง
กินโซยุ
เดี๋ยวรอมันคลุกให้เข้ากันก่อน
มันเสียบ มันเสียบปาก น้ำ
ถ้าเบิ่งว่ามันสิสมมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกบ่ที่เขาว่า
ในถังมันเป็นแต่ขวดไง
ขวดใหญ่สีใด
ขวดนี้ สีมันต้องเป็นเสือเป็นของ คนยังบ่ฮู้ คือเขาไม่ได้จ่ายอีกแล้ว
นี่เด้อนี่
ไม่ ขอกินแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวนะอาหารเบิ่งก่อนมันจะเป็น
ดำน้ำมา
เอ้ยไม่ต้องหรอก
นี่
เอ๊ะ
มันเลย โอ้ยควันขึ้นห่อนทั้งห่อนทั้งเผ็ดได้บ่เนี่ย เตรียมตัวเลย นะ
น้ำมา
เผ็ดมากไหม อ้าวเตรียมกินเดี๋ยวป่ะ
มาเราเปลี่ยนซ่อมใหม่ดีกว่าท่านผู้ชม
อะไรคุณพลอย
เผ็ดเป็นแห้ง แต่ว่าเราก็ต้องกินได้เนี่ยเพราะซื้อมาแล้วต้อง รักหลายร้อย
เตรียมตัวตายเลยพี่พลอย
เห็นบ่ เส้นสีดำแบบนี้แหละ
เขาจะเป็นกาลินให้
เดี๋ยวย้ำมาไกลๆนิดนึง
โอ้ยอย่าอิงวอดู
พลอย ชิมเบิ่งเร็ว
บอกอ่ะ
อย่างเพชรเลยพี่พลอย
เหมือนน้ำแข็งละลายในกองไฟเลย
มันเผ็ดแบบแสบๆลิ้นอ่ะ
จะมาลองกินแบบซ้ำ
อูเพชร
เหมือน
เอาดู
มาเสียบเดี๋ยวมันเผ็ด โอ้ใส่ซองเดียวอะ โอ้น่าจะใส่ซองเดียว
ใส่
อย่างฟังมันเหมือน ที่เดี๋ยวหัวเผ็ดอยู่ดีบ่
ใส่มือเลย
<laughs> ไม่ไหน อุ้ยแสบท้องแล้วปะเนี่ย โอ้ แค่นี้
ดูนะท่านผู้ชม เอาข้อง อ้าว
อืม
อ้าม
ไปหาลัง ไปหาลังกล่อง
เดี๋ยวปัดเป็น เอาน้ำมากินเนี่ย
อืมถึงมดบ่เนี่ยพากันเพชรแล้ว
น้ำตาจะไหล
และเจ้าหาหลัง อืม
โอ้
อ๋อว่าเป็นอย่าง มันอาจอยู่ เผ็ดก็กินอย่างเงี้ย เอา แสบท้อง
โหน่ะไม่เผ็ดนะมาอร่อยเลย
อุ้ยแสบท้องมันเนี่ย
โอ้
แสบท้อง <laughs> อืมมันแสบท้องไหม
เผ็ดเผ็ด ตาเหลือกครับท่านผู้ชม
มึงขั้นนี่ เสียใบหลอดบ่นี่ถ้าบ่ได้ขั้นนี่ เสียหลอดบ่
เอาเป๊ปซี่ได้มาไหม
ฮะ
เอาเป๊ปซี่ได้มาได้บ่
เออไปเอามาเลยเชิญไปจ่าย ไปเอามา4 ขวด โอ้ยมึงปาก มึงสภาพ เผ็ดมันเผ็ดโอ้ย มึงมันแดง มาก่อนนี้ที่ละ
สมกับชื่อละ
เออ
ผมกับน้ำหนาเผ็ดอยู่
แต่จักอ่าน เออเอาว่าพลัง โอ้สิเมิดบ่นอนี่คือเผ็ดแห้งแท้
ถูกไหมล่ะ
เผ็ดไหมนี่กินอันนี้ไม่เผ็ด เดี๋ยว อันที่มันไม่โดนพริก
เออยังขาดเลย
ทำมาอีกพ่อยเร็วๆ อย่าหย่อท้อต่อความยากลำบาก มันสิบ่หมดซื้อมันไปยามแพง
เอาพีตู้มา
บ่บอกแล้วเขาบ่กิน
มอง ให้ตอนมันเผ็ดได้บัดนี้มันถือความเย็น เผ็ดบ่
ผมปันไหน ปันไหน
ขึ้นสมองบ่ มันแสบ
ที่มันคอยไปกินนะ
เบิ่งสิหมดบ่เนี่ย เหลืออยู่เหลือเบียร์เปิด แดงยังคืนเออ เคล็ดแขวนำ พอสู้สู้ ปากห่อนเดียว มันห่อนนะแม่ มันเพิ่งเห็นแล้วใหม่ๆแล้วมันก็ห่อน แต่ว่ามันแสบอยู่เด้ มันเผ็ดอยู่นะมันแต่มันแสบ คันมันบ่เผ็ดมันสิ กินได้หมดแล้วป่ะเนี่ย สมกับมาม่าอันนี้อีหลี
เราต้องมีตัวช่วย โดยให้คนอื่นมากิน นะพี่ผมน่าจะมากิน
สิหมดบ่เนี่ย
ให้ไปเอิญมาไหนบ่
ไม่กินเขาไม่กิน
อยากให้เป็นหรือว่าพิษไหม
เด็กตีประมาณ
เออเผ็ด กูบอกไว้
เอาเร็วๆ
อืม อ่า
เผ็ดก็กินอันนี้
เย้
เออนะเจนยังบอกกินน้ำอยู่ไว้
ทอย มันถิ่มกันจะไหนเนี่ยเหลือบ่อย่างหลาย
มีตั้งสองอันที่ไม่โดน
ไหนอันไหนมันไม่โดน
พี่ต้น
โคตรโคตรเลย
แสบป่ะแสบท้องเนาะ
มันเห็นไหมไหม
อะไรล่ะ
เผ็ด
มาแป๊บนึงแข่งก่อน
ฮะ
ได้แล้ว
<laughs> สละซื้อไปแล้วก็หนึ่ง
แล้วพี่พบมานำตัวช่วย
เอาเร็วๆ
ไปเอิญมันพี่กบกัน
เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาตัวซอยกันเนาะเดี๋ยวพี่น้อง ไปหาตัวซอยก่อน
ได้มา
นี่ หลังจากที่กินไปวันหนึ่งเนาะมันหลายต้องมาหาตัวซอย
สั่งให้ลองกินแล้ว
นี่ต้องมาหาตัวซอย
มันคืออะไรคะ
มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก
สปาเกตตี้ดำ
แล้วจะเอาควันจะไม่ออกหูบ่
นั่นแหละต้องลองเบิง
พอแล้วลูกมา
ตามด้วย
มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก
ของหวาน
จะได้หูว่าเผ็ดที่สุดในโลกมันเป็นแบบใดตามที่เขาบอก
เบิ่งหน้ากัน
พี่ปูคำหนึ่งพี่ปูคำหนึ่งเอาน้ำ
เผ็ดเลย
เอาน้ำให้ ยายเห็มหน่อย
เอาเราจะลองอันนี้จะลองเอาคำใหญ่คำหน่อยดิ
ปวดน้ำตาลูก
เอาคำ
ไม่ต้องเอาเย็นหรอกยิ่งเย็นยิ่งเผ็ดดึงมา
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
แล้ว
เร็ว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 ลูกเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ทำแบบไงเลย
ดูสีก็ดูค่ะ แล้วดูกันแล้วนะดูไม่ใช่มันออกหวยบอก
เศร้าเด้อ
สู้ได้เยอะ
แต่ว่ามันแสบเนาะแต่
อร่อย
ถามว่ามันแสบบ่มันแสบแต่ว่ามันเผ็ดแห้งอีหลี
โอ้โห
มันเผ็ดแห้ง
อือหือ
ตางฮะเพชรกับเพชรใหม่ๆ
มันเผ็ดแบบแสบจืดลงไปเลยเฉพาะมันถือว่าเผ็ดพริก
เอาคำใหญ่ๆ
อันเพราะว่าเผ็ดที่สุดในโลก
ขอหมูยอหน่อย
อืม
อร่อย
แต่
โอ้ยแต่เสียอร่อยกับเพชร
เดี๋ยวพูดสู่ได้อีก แซ่บ
นี่คือคนกินเผ็ดได้อะ
อร่อยไหม แซ่บ
นี่
เราไม่กล้าสด
นี่เด้อถ้ามันคนกินเผ็ดได้ก็สิแซ่บแบบนี้แหละ
อร่อย
แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ไหวอีหลีมันเผ็ดแห้งอีหลี
คำที่สาม ดูนะ อีไทยเมียผิดพูดกับอะไร
บ่เป็นหยัง
ตั้ง
ถ่ายเบิ่ง reaction ซื่อๆว่า นี่คำใหญ่ๆไปเลย นี่สำหรับคนมักกินเผ็ดเนาะมันก็แซ่บเลยแหละ
หนึ่งกล่องต่อ 10,000
แต่มันเผ็ดจริงๆ
อร่อย
มันเผ็ด 10,000 แต่อันนี้สี่กล่อง40,000
โดยไม่ต้องใช้เกลือช่วยเลย
วันนี้ก็ไปเบิ่งคลิปเจ้าของเลยวันนี้
ฮะ
มาใครอ่ะเขาไปเสือเบิ่งของเจ้าของเลยบ่ 40,000อะไรลูก
มาความเผ็ดนี่ 40,000 แต่
มันกลมกล่อมนะ
ใช่เนาะ
เพื่อจะไม่เผ็ดมันกลมกล่อม
แต่มันเผ็ด
มันกลมกล่อมไปนั่น
ความเผ็ดนี่มัน 10,000แต่ถ้ารวมกัน
มันเส้นนะเส้นมันกลมกล่อมไปเลย
เส้นมันนุ่มมันอย่างดีแม้แต่ว่าครับถามว่ามันเผ็ดบ่มันเผ็ดแห้งอีหลี
นุ่มอร่อยอร่อย เผ็ด เผ็ดแต่ว่าสำหรับคนที่ ชอบรสจี๊ดจ๊าดโอเคเลย นะ แต่น่าจะเอาผักมากินกรอบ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 
นี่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 
ผัก
เออ นั่นแหละ
หนีก่อนเยี่ยม อร่อย
ขอกินหมูยอ
อ่ะคลิปนี้ก็สิซับนี่เด้อพี่น้องเด้อฮู้แล้วว่ามันเผ็ดซ้ำใดเฮ็ดเบิ่งแต่ละคนที่มากินน้ำเนาะซ้ำนี่เนาะจะได้ก็ฝากกดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube นั่นนะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ่ไหวอีหลีมันเผ็ดแห้งเนาะคือสิกินบ่หมดดอกซ้ำนี่แหละบ๊ายบาย